หารถหลักแสนต้นใช้งานมีคันนี้มาให้1คันค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ ขายรถยนต์มือสองกลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ หารถหลักแสนต้นๆให้ลูกค้าใช้1คันค่ะ เป็นคันนี้เลยค่ะ NISSAN TIDA ค่ะ เป็น Tiida 1.6G ปี 08 สีดำค่ะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาค่ะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ ลูกค้ามาเทิร์นเป็นอัลติสกลับไปค่ะ สภาพภายนอกโดยรวมโอเคค่ะ แค่ขัดสีก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านในค่ะ ด้านในจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ก็ตรงขอบประตูอะไรเงี้ยก็โอเคนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ฝนดูให้แล้วเนาะ แล้วก็กุญแจครบ2ดอกค่ะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยครบนะคะ คันนี้เป็น Tiida ปี 08 เลขไมล์อยู่ที่ 77,000 นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนจอกลางมาค่ะ แอร์เป็น manual นะคะ เกียร์ออโต้ใช้งานได้ปกติค่ะ เซลล์ฝนลองให้แล้วเนาะ แล้วก็เปิดตรงนี้ค่ะ อันนี้ตกใจนะคะ เปิดแล้วมันง้างออกมา จริงๆมันเปิดได้2 step นะคะ แล้วก็จะเปิดเป็นที่เก็บของแบบนี้อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าเก่าดูแลรถค่อนข้างดีค่ะ ออกศูนย์ป้ายแดงมานะคะ เบาะผ้านะคะ เบาะผ้า ฝนไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้มันมาจากเดิมๆเลยนะคะ ที่ปรับเขาอะจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ถ้าเป็น NISSAN TIDA เนาะ ฝนว่า Tiida กว้างนะคะ ด้านหลังกว้าง สามารถนั่งแบบยืดขาได้เลย สำหรับคนที่หารถใช้งานแบบว่า ขับรับลูก ขับไปตลาด หรือว่าแบบใช้งานง่ายๆอะค่ะ ที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ รถแสนกว่าบาทนะคะเนาะ คันนี้เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านหลัง คันนี้มันจะเป็น Tiida 5 ประตูนะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง มีกล้องหลังนะคะ กล้องก็คือจะเชื่อมต่อจากตรงหน้าจอกลางเลยนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยเขาพับได้นะคะ เดี๋ยวฝนลองพับเบาะให้ดูเนาะ เบาะเขาจะพับประมาณนี้นะคะ ดึงอึ๊บอึ๊บ โอเค จะพับเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าสำหรับขนของเนี่ยก็ได้นะคะ สำหรับแบบคนไม่คิดมากเลย Tiida คันนี้ฝนว่าเหมาะนะคะ ราคา คันนี้นะคะ ราคาคันนี้ฝนพาไปดูห้องเครื่องก่อน <laughs> เครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ เครื่องเบนซิน 1,600 นะคะ คันนี้ฝนว่าใช้งานดีอ่ะ ใช้งานไปได้แหละแสนกว่าบาทเนาะ ราคาคันนี้นะคะ ฝนให้อยู่ที่ 119,000 บาทค่ะ สำหรับลูกค้าฝนนะคะ ที่จะเข้ามาดูรถ ได้ก่อนเลยค่ะ 119 นะคะ จบราคานี้ไม่มีบวกแวตเพิ่มค่ะ ที่เซลล์ฝนนะคะ รถบ้านเฮงเฮงเฮง2ค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดถนนกัลปพฤกษ์บางแคค่ะ